ข่าวสารข่าวการเมืองข่าวเด็ดเรื่องเล่าร้อยเอ็ดยันเจ็ดย่านน้ำทั่วทุกภูมิภาคติดตามจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามช่องเก้าโมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลายรวมอยู่มากมาย คุยขโมงบ่ายสามโมง คุยขโมงบ่ายสามโมง
อย่างเช่นเป็นผู้ใหญ่นั่นก็คือเยาวชนขอยกย่องคนเก่งนิดนึงนะครับเพราะว่าทีมนักศึกษาสาขาประติมากรรมคณะศิลปกรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีวันนี้นะครับสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยมากสามารถที่จะคว้าแชมป์การแข่งขันแกะสลักหิมะนะครับในงานแกะสลักหิมะน้ำแข็งนานาชาติประจำปี 56 นี้ภายใต้หัวข้อนะครับ Heartbeat of the Snow ที่มหาวิทยาลัยวิศวกรรมฮาร์บินประเทศจีนโน่นนี่การแสดงความยินดีกลับมาถึงประเทศไทยเรียบร้อย
อืม ค่ะ
มีผู้แข่งขันทั้งหมด 58 ทีมจาก 10 ประเทศครับไม่ว่าจะเป็นประเทศใหญ่ๆโตๆอย่างอังกฤษยูเครนฮ่องกงรัสเซียอย่างนี้เขาก็มีหิมะเยอะ
นี่
แต่บ้านเราสามารถคว้าชัยชนะมาได้คราวนี้ขอยกย่องชื่อนิดนึงนะครับคุณจักริดผิวจันทร์คุณไพบูลย์งามวงคุณสาธิตกระเทศนักศึกษาปีที่2นะครับของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ซึ่งนะครับสามารถที่จะคว้าชัยมาได้จากสาขาประติมากรรมคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีคุณพรพัฒน์นี่นะ
ค่ะ ค่ะก็อยู่ปีที่1ปีที่2เท่านั้นเองนะคะแล้วก็ผลงานที่รังสรรค์ขึ้นมานั้นก็เป็นนะคะรูปของการแกะหิมะสุพรรณหงษ์ที่มีรูปโฉมงดงามบนเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบินนะคะซึ่งเป็นแนวคิดที่บอกว่ามีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ที่น่าสนใจแตกต่างจนกระทั่งทำให้ได้รับชัยชนะมาก็คือเขามีการขึ้นฟอร์มรูปในลักษณะรูปทรงของเรขาคณิตแล้วเกลาลงรายละเอียดเดินลายตามที่ได้สเก็ตภาพไว้มีการเพิ่มเติมเทคนิคพิเศษเทคนิคการต่อหิมะด้วยน้ำเขาบอกว่าอันนี้แหละที่เป็นเทคนิคพิเศษที่ทาง
ครับ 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 โอ้ เลยครับ
ทีมเนี่ยได้คิดค้นขึ้นจนกระทั่งเนี่ย ทำให้ทีมอื่นๆเนี่ยค่อนข้างประหลาดใจทำได้อย่างไรนะคะจนนำไปสู่การได้รับชัยชนะทั้งที่นะคะในช่วงที่ไปแข่งขันนั้นที่ฮาร์บินเนี่ยเขาบอกว่าอุณหภูมิติดลบ30 องศาเซลเซียสนะคะ
ครับ ครับ โอ
หนาวเย็นมากๆแต่เด็กๆนั้นไม่ย่อท้อถือเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆนะคะของเยาวชนไทยเลยค่ะ
้ ครับ ครับเอาละนะครับเรื่องดีๆนี่นะที่สร้างรอยยิ้มให้กับคนทั้งประเทศนะครับต้อนรับมีความสุขกันระหว่างครูบาอาจารย์กับบรรดาผู้ที่ไปคว้าชัยกลับมานะครับ
ค่ะ
คุยขโมงบ่ายสามโมง